สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark ทรี Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดนะครับวันหยุดสุดหรรษาของเราหยุดสิ้นเดือนนะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้หุ้นการบ้านไป ทบทวนแล้วก็ ไปเล่นกันนะครับทั้งสัปดาห์เลยทีนี้วันนี้วันหยุด สิ่งที่เราจะทำการบ้านกันทุกสัปดาห์คืออะไรครับก็คือรายการหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นั่นเองแต่ว่าสัปดาห์สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับสำหรับมาร์คนะในมุมมองว่าเดือนพฤศจิกาวันเนี้ย เมื่อวานและการวันศุกร์ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราทำการบ้านเนาะ ก็มาดูผลประกอบการกันหน่อยดีกว่าว่า เราเล่นกันทั้งเดือนตัวไหนที่มันทำกำไรกับเราให้ได้บ้างนะครับ จะเห็นว่าตลาดเซ็ตร่วงโอ้โหตอนนั้นแบบ take profit รัวๆเพราะว่าต้องรีบขายอ่ะไม่งั้น จะขาดทุนไปมากกว่านี้นะครับ อ่ามาดูตัวแรกกันเลย ตัวแรกของรายสัปดาห์ของเราตัว STEC นะครับตัว STEC เนี่ย มาก็ขายไปแล้วนะเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับขออนุญาตไม่ให้ไปต่อนะครับ เหตุผลที่ไม่ให้ไปต่อเพราะว่าหนึ่งคือ เขาหลุด หลุดตรงจุดรับของมาร์คมาแล้วนะครับ มาร์คก็จะให้ทีเดียวเท่านั้นนะสำหรับตัว STEC นะครับ อ่ะเราก็ take profit ไปทีนี้เราเดี๋ยวเราค่อยมาวางแผนกันใหม่อีกทีหนึ่งเนาะรอให้ทรงเขาดีขึ้นมากว่านี้นิดหนึ่ง อ่าตัวถัดมาครับ WHA WHA เนี่ย วันนี้ลงมาแบบ คุณพระคุณเจ้าช่วยนะ <laughs> เรียกว่ากำไรที่ได้มาเนี่ย เหลืออยู่นิดเดียว <laughs> สำหรับ WHA เนาะ แต่ว่าถ้าลงมาแบบนี้ดีไหมดีครับเพราะว่ามันใกล้ใกล้แนวรับของรายสัปดาห์ที่เราให้ไว้เนาะ ถ้าแบบนี้ม้ายังมองว่ามันไปต่อได้นะแต่ว่าเราอาจจะรอเล่นรอบในรอบถัดไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าเดือนหน้ามีตัวไหนบ้างที่ ที่ม้าจะเล่นแล้วกันนะครับ อ่า WHA ยังให้เป็นสีส้มไว้ก่อนนะครับ BEM นะครับ BEM เนี่ยหลุดชัดเจน Stop Loss หายหมดนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาค่อยมาเริ่มกันใหม่เนาะ ค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าเชื่อว่า BEM น่าจะลงไปข้างล่างเลย อ่า นี่ขอออกก่อนนะครับ ว่าแผนเป็นยังไงนะครับก็ถ้าเห็นมาร์คปล่อยแล้วนะเพราะว่ามันหลุด stop loss ถูกไหมครับถ้าหลุด stop loss อย่างที่บอก ต่อให้หลุดมาแค่ช่องหรือสองช่องมาร์คปล่อยเลยนะครับไม่ต้องสนใจว่าจะเด้งกลับไม่กลับเนาะ ตัวถัดมา BTS BTS เกือบหลุด stop loss แล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ขายอย่างที่มาร์คบอกว่า พอ พอเราเล่นแบบรายสัปดาห์แล้วเราตามมันมาทุกสัปดาห์ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่ต้องสนใจว่า เดือนหน้าจะเป็นยังไงนะครับถ้าสัปดาห์นี้มันหลุดเราก็ต้องปล่อย เพราะว่าถ้าเราทำการบ้านเนี่ยลองนับย้อนหลังไปนะครับจนถึงวันที่เราเริ่มซื้ออ่ะ เราจะรู้เองว่า เราได้กำไรกับตรงไหนนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ขอผ่าน ไม่ให้ไปต่อแล้วกันนะครับสำหรับ BTS เนาะ ORI นะครับ ORI ก็หลุด stop loss มาแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตปล่อย แต่ราคานี้ดีนะครับ ORI สัปดาห์หน้า น่าจะเอามาเล่นต่อนะสำหรับ ORI อ่าถ้างั้นขอให้เป็นสีส้มไว้ก่อนเนาะจะได้แท็กไว้ดูนะครับ ตัวถัดมา BAM อ่า BAM นั่นเองนะครับ ตัว BAM เนี่ยตอนที่ขึ้นไปนะครับ อันเนี้ยมาขายไปแล้วนะ ก็ได้กำไรมา ทีเนี้ยวันต่อมาลง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันไม่ได้ตามข่าวของ BAM นะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราเราได้กำไรในส่วนตรงนี้ไปแล้วก็ปล่อยครับ เดี๋ยวเราค่อยไปวางแผนกันใหม่เนาะรอเขาย่อลงมาลึกๆก่อน LH ครับ LH เป็นตัวหนึ่งที่ คิดว่าน่าจะไม่ลงแรงขนาดนี้ แต่วันนี้ทิ้งลงมาถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่าหายเรียกว่าทุน ทุนหายกำไรหดนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา LH เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขออนุญาตติดสีส้มไว้ ถามว่าทำไมถึงติดสีส้มก็คือมันมาใกล้แนวรับที่เราให้ไว้ตั้งแต่แรกนะ ก็เดี๋ยวเรามาค่อยมาว่ากันนะครับในในสัปดาห์หน้าเนาะว่าหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ของเราเนี่ย เราจะวางแผนตัวไหนกันต่อนะครับ มาอาจจะลงหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ให้วันที่หนึ่งนะอาจจะไม่ลงวันเสาร์นะ ลงวันที่หนึ่งเพราะว่าหนึ่งคือเราจะเล่นกันทั้งเดือนเนาะ ก็ ให้เป็นวันที่หนึ่งแล้วกันมันยังมีค่อมๆนะครับ โอเคต่อมา TACC ครับ TACC เนี่ยก็ไม่หลุด stop loss ไม่ไปไหนเลยนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าเราไม่ได้กำไรกับมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยว่ากันเนาะสำหรับตัวนี้ ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ อ่าโอเคตัวต่อมา OTO ตัวนี้ฟื้นครับเรียกว่าฟื้นแต่เราขายไปแล้วอ่ะ ดังนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอรอบใหม่แล้วกันค่อยว่ากันนะสำหรับตัว OTO นะ อ่าทีนี้ หลังจากอธิบายทรง ของหุ้นที่เราเล่นไปแล้วนะครับสิ่งที่อยากให้เห็นคือ ตัวที่กำไรที่เราได้นะครับ ขออนุญาตเปิดสักครู่นะครับพอดีทำเป็น Excel ไว้เนาะ ฟึบ อ่า อันนี้นะครับก็เป็นผลประกอบการนะครับที่ มาร์คได้ได้ทำไว้แล้วกันใน tracking เลย นะครับ tracking มาตั้งแต่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะ Tracking มาตั้งแต่ต้นปีเอ้ยต้นเดือนนะครับโทษที tracking มาตั้งแต่ต้นเดือนนะครับก็จะเห็นว่าผลประกอบการที่เราได้ก็ประมาณเท่านี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่เป็นตัวเงินให้ดูนะ จริงๆบางตัวก็หลักสิบ <laughs> บางตัวก็หลักร้อย นะครับไอ้บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็อยู่ที่การวางแผนของเราทีนี้เดี๋ยววันที่หนึ่งอ่ะมาก็จะคัดมาให้อีกทีหนึ่งนะประมาณสิบตัวนี่แหละ แล้วเราก็จะมาเล่นกันทั้งเดือนนะครับสำหรับตัวพวกนี้ ว่าแผนมันเป็นยังไงตรงไหนควรคัดตรงไหนควรอะไรเนี่ย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้หุ้นการบ้านไปทำการบ้านกันต่อนะครับ โอเคสำหรับหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้า เอ้ยโทษทีครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นั่นเอง ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark T Channel ด้วยนะ ก็แล้วพบกันใหม่วันที่หนึ่ง นะครับหนึ่งธันวานะสำหรับหุ้นการบ้าน สำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ